SAMSUNG เปิดตัว Galaxy Book 6 นะครับ ซีรีส์ใหม่ณงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบหก เรียกว่าเป็นการปฏิวัติประสิทธิภาพนะครับด้วยขุมพลัง เอ ไอ นะ แล้วก็ได้ในส่วนของดีไซน์ที่บางเฉียบแบบสมบูรณ์แบบครับ ก็หลักๆแล้วนะครับเขาก็เปิดตัวในส่วนของซีรีส์ Galaxy Book หก Ultra นะครับ แล้วก็ Galaxy Book หก Pro แล้วก็จะมีรุ่น Galaxy Book หก ด้วยนะครับ เรียกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบหก นะครับ Galaxy Book หก นะครับก็เรียกว่าขับเคลื่อนนะด้วยชิปประมวลผลรุ่นล่าสุดนะครับ Intel Core Ultra Series สาม นะครับซึ่งเป็นรุ่นแรกนะครับที่สร้างขึ้นบนสถาปัตยกรรม Intel สิบแปด เอ นะครับส่งผลให้ตัวประสิทธิภาพของตัว ซี พี ยู เนี่ยเร็วขึ้นนะครับถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า นอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของ เอ็น พี ยู ที่ให้พลังประมวลผลสูงสุด ห้าสิบ ที โอ พี เอส นะครับช่วยในเรื่องของงานด้าน เอ ไอ ต่างๆนะครับการปรับแต่งรูปภาพการแปลภาษาแบบเรียลไทม์นะครับหรือการค้นหาอัจฉริยะที่สามารถทำได้ทันทีนะครับภายในเครื่องโดยไม่ต้องพึ่งคลาวด์นะครับสำหรับรุ่น Galaxy Book หก Ultra เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับตัวเลือกการ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็การ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับเพื่อมอบประสบการณ์สร้างสรรค์และการเล่นเกมระดับสูงนั่นเองครับ SAMSUNG ได้ออกแบบระบบระบายความร้อนใหม่ทั้งหมดนะครับโดยระบบ Vapor Chamber เนี่ยมีการนำมาใช้ในรุ่น Pro เป็นครั้งแรกและออกแบบใหม่ในรุ่น Ultra นะครับให้มีพื้นที่กว้างขึ้นเพื่อกระจายความร้อนที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับพัดลมดีไซน์ใหม่ก็ใช้เทคโนโลยีการเว้นระยะใบพัดที่ไม่เท่ากันด้วยนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการลดเสียงรบกวนนั่นเองพร้อมช่องนำเข้าอากาศที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนได้ดีขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ในส่วนของรุ่น Ultra นะครับแล้วก็รุ่น Pro เนี่ยจะได้แบตเตอรี่ที่ยาวนานที่สุดซึ่งทาง SAMSUNG เขาเคลมว่าสามารถรับชมวิดีโอได้นานสูงสุดถึง สามสิบ ชั่วโมงนะครับแล้วก็รองรับระบบชาร์จเร็วนะครับโดยรุ่น Ultra เนี่ยสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ Galaxy Book หก นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะครับเป็นเทคโนโลยี Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ นะครับที่ให้ความสว่างสูงสุดถึง หนึ่งพัน นิตนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของเทคโนโลยี Vision Booster ด้วยนะครับที่ปรับสีแล้วก็แสงนะครับตามสภาพแวดล้อมแสงภายนอกโดยอัตโนมัติเลยครับตัวเครื่องเนี่ยก็ได้รับการออกแบบให้บางลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับโดยรุ่น Pro สิบหก นิ้วเนี่ยมีความหนาเพียง สิบเอ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับซึ่งทาง SAMSUNG ก็เคลมว่าลดลงไปที่ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรนะครับแล้วก็รุ่น Ultra เนี่ยหนาเพียง สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับก็จะลดลงไปอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนั่นเองครับสำหรับในส่วนของการวางจำหน่ายนะครับ Galaxy Book หก Ultra นะครับแล้วก็ Galaxy Book หก Pro แล้วก็รุ่นมาตรฐานเนี่ยจะมีให้เลือกในสีเทาและก็สีเงินนะครับโดยจะเริ่มวางจำหน่ายในบางตลาดนะครับตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปครับในส่วนของประเทศไทยนะครับก็แน่นอนว่าทาง SAMSUNG เขาไม่ได้ทำตลาดมานานแล้วนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าทางประเทศไทยเนี่ยเขาจะเอาเข้ามาหรือเปล่านะครับไม่ได้ทำตลาดมานานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยโตชิบ้าอะไรประมาณนี้นะครับยุคปัจจุบันเนี่ยก็เราไม่เห็น โน้ตบุ๊ก Samsung ที่ขายในประเทศไทยมานานแล้วนะครับ แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ยังมีการวางจำหน่ายอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีสำหรับแฟนๆชาวไทยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปสไตล์นี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตเบื้องต้นสำหรับ Samsung Galaxy Book Series ใหม่นะครับ ต้องบอกว่ายกระดับในเรื่องของทั้งดีไซน์และสเปคนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ทางผมแจ็ค S-DIMENSION เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้แล้วนะครับ คลิปต่อไปผมจะมีอะไรมานำเสนอกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ